สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ Random เหมือนเดิม กับหัวข้อข้อความนี้นะคะ ด่วนพิเศษถึงคุณเลยเป็นข้อความถึงคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครได้เข้ามาฟังคลิปนี้แน่นอนค่ะ ข้อความนี้เป็นข้อความที่พิเศษถึงคุณมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานของคุณ และข้อความพิเศษถึงคุณนะคะ จากไพ่สองสำรับนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นแม่หมอขออนุญาตจริงๆเลยนะคะ สักนิดนึงเนาะสักนิดนึงเนาะสำหรับช่องของเราเนี่ยก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ กุหลาบแดงนะคะ แล้วก็กุหลาบขาวค่ะ เป็นเสน่ห์แห่งมนต์ขลังพลังแห่งความหอม และนี่คือน้ำหอมมหาเสน่ห์ของช่องแม่หมอนะ ตอนนี้ก็จะเพิ่มกลิ่นกุหลาบชมพูมาอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ แล้วก็ น้ำหอมของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าระดับพรีเมียมเกรดพรีเมียมให้ความรู้สึกถึงความเป็นกุหลาบเนี่ยได้อย่าง 100% นะคะ มีความหอมละมุนแตกต่างกันออกไป ซึ่งเพื่อนๆสามารถสอบถามได้ที่แอดมินนะคะ ที่ Line fin5696 ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำหอมของเรานะคะ ใช้สามารถแตะพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เทพทุกๆพระองค์เลยนะคะยังไงท่านก็ชื่นชอบอยู่แล้วในกลิ่นกุหลาบเนาะขอพรในเรื่องของความรัก แล้วก็ยังสามารถนำมาแตะตัวเองได้ด้วยนะคะ จะเพิ่มเสน่ห์เพิ่มมนต์ขลังแห่งความหอมให้กับตัวเองนะคะ เพราะนี่คือน้ำหอมมหาเสน่ห์ค่ะ โอเคเนาะ นะอันนี้แม่หมอขออนุญาตจริงๆนะ อย่ารำคาญนะ <laughs> นะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากฟังก็ใครที่ฟังซ้ำๆบ่อยๆทุกวันก็กดข้ามไปได้กดนะคะตึ๊ดๆๆๆข้ามไปเลย เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของคุณกันนะคะว่า เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ตอนนี้สบายดีไหม อยากจะบอกอะไรความรู้สึกของคุณในตอนนี้ อยากจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ใต้สำรับเราเป็น8ไม้เท้านะคะ อันนี้เหมือนจะมีเรื่องด่วนเหมือนกันนะ จริงๆข้อความด่วนพิเศษถึงคุณเนี้ย มันก็เหมือนกับคุณก็อาจจะบอกว่าใช่ คุณก็มีข้อความด่วนถึงไพ่เหมือนกัน ถึงจักรวาลเหมือนกันนะเป็นข้อความด่วนจากคุณเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขอเปิดก่อน 7ถ้วย โอ้2ถ้วยนะคะ ตัดสินใจไม่ถูกหรือเปล่านะคะ ตัดสินใจความรักไม่ถูกหรือเปล่า มีเรื่องด่วนหรือเปล่า10ดาบ ต้องด่วนแน่ๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันมีไพ่10ดาบขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเลยนะ ปัญหาอุปสรรคเรื่องใหญ่ในชีวิตเลยนะ ที่คุณอยากจะบอกว่าใช่ คุณก็มีเรื่องด่วนเหมือนกัน พลังงานของคุณเนี่ยเหมือนมีเรื่องด่วนที่จะต้องตัดสินใจอีกแล้ว มีทางเลือกนะคะ 7ถ้วยเนี่ยมีทางเลือกอะไรมากมายที่คุณจะต้องเลือกในตอนนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักขึ้นมากับ10ดาบ แล้วขึ้นมากับ7ไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะถามว่าณตอนนี้เลยเนี่ย ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรัก ก็อาจจะเป็นในเรื่องของคนที่ ทำงานร่วมกัน หรือเป็น partner นะเป็น partner ทำธุรกิจร่วมกันอะไรร่วมกันก็ได้นะคะ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่ากับคนคนนี้กับคนที่เคยมีความรู้สึกที่ดีกับกัน เคยรู้สึกดีกับกันมากๆ เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือเป็นคนรักที่ดีกันมาก่อนเนี่ย จู่ๆเนี่ยปัญหาอุปสรรคการจบหรือมีปัญหาที่บางทีเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ย จะเอายังไงจะตัดสินใจยังไง จะจบกันแค่นี้ แล้วคุณจะไปต่อกับชีวิตของคุณตามที่คุณปรารถนาดีไหม หรืออาจจะปรับความเข้าใจกัน หรือจะต้องมาคุยกัน หรือจะต้องเปิดใจคุยกันถึงจะดี หรือเราทั้งสองคนนี้ อันนี้ในทุกๆ เขาเรียกว่าในทุกๆกรณีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงเพื่อน เชิงเพื่อนร่วมงาน เชิงมิตรภาพ เชิงความรัก หรือว่า เราจะปรับความเข้าใจกันแล้วก็ไปกันต่อ ยังไปกันได้อยู่ไหมประมาณนี้ เพราะว่าจริงๆในชีวิตของคุณนะ ณ ตอนนี้คุณมีทางเลือกอื่นนะ มีทางเลือกอื่นเยอะแยะมากมายในชีวิตของคุณเลย เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งนี้ที่คุณอยากจะสื่อสารนะคะ สื่อสารอย่างเร่งด่วนเลย มีคำถามอย่างเร่งด่วนมาถึงตรงนี้ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะร้อนใจเหมือนกัน เพราะ คุณก็มีหนทางของคุณที่คุณจะไปต่อ แต่ความรู้สึกห่วงใยในกับบุคคลคนนี้ มันก็ยังรู้สึกห่วงใยอยู่ แต่ปัญหา10ดาบเนี่ย มันก็เป็นปัญหาที่ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อกันได้ไหม หรือจะต้องจบกันเพียงเท่านี้ มันเป็นพลังงานของคุณที่คุณก็อยากจะรู้คำตอบนะคะ อ่ะ ขอดู ของคุณอีกสักนิดนึงนะ ดูพลังงานของคุณนะคะ อีกสักนิดนึง เกิดอะไรขึ้น 7ดาบ เข้าใจละ The Devil นะคะ เราอาจจะไม่ได้เจาะจงความรักอย่างเดียวนะ แต่ประเด็นตรงเนี้ยมันก็คล้ายๆกับว่ามันคือพลังงานความรัก แต่มันก็เป็นคนที่เรารักแบบเพื่อนก็ได้ แบบ partner เพื่อนร่วมงานก็ได้อะไรก็ได้นะคะ เป็นหุ้นส่วนก็ได้ ได้เหมือนกัน เป็นความรักก็ได้เลยนะ แล้วก็ เด็กถือเหรียญ1ไม้เท้า แล้วก็จะเป็นราชินีถือถ้วย จริงต้องบอกว่าพลังงานของคุณนะคุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่เสียสละ เป็นคนที่ปรารถนาดี หวังดีให้กับเขาคนนั้นเสมอ เอาเขาคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ เขาคนนั้นเสมอ ไม่เคยคิดเอาเปรียบ ไม่เคยคิดแทงข้างหลัง ไม่เคยคิดหักหลังหรืออะไรเลย คือดีมาตลอดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณได้เจอเนี่ย10ดาบที่คุณเจอเนี่ยก็คือ ขยายมาได้7ดาบ นั่นหมายความว่า คนคนนี้ที่อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะไปทำอะไรลับหลังคุณแบบไม่บอกอะ่ะ คือเกิดความไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตกันขึ้นมา เกิดการนินทาว่าร้าย เกิดแบบไม่รู้สิอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจ ผิดกันเกิดขึ้นก็ได้ คุณถึงมาถามไพ่ไงว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันจะคลี่คลายได้ไหม มันเกิด ความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นหรือเปล่าถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะมีใครบางคน The Devil เนอะอาจจะมีใครบางคนเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขา เช่น หมายความว่าถ้าเป็นกรณีเพื่อนรักกันเนี่ยอาจจะมีคนอื่นๆที่เข้ามาแทรกแซงมายุยงทำให้คุณเข้าใจผิดกับเพื่อนทำให้เพื่อนเข้าใจผิดกับคุณ หรือถ้าเป็นความรักก็อาจจะมีประเด็นมีมือที่3เข้ามาไหมอะไรแบบนี้ หรือถ้าเป็นหุ้นส่วนเป็น partner การทำงานกันเนี่ยก็อาจจะมีใครบางคนมายุแยงให้คุณให้เขาเนี่ยเข้าใจผิดในตัวคุณ ให้คุณเข้าใจผิดในตัวเขา หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้แย่มากๆ เป็นอุปสรรคที่แบบใหญ่โตมโหฬาร บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้แคร์มากเท่าไหร่นะ เอาจริงถ้าคนคนนี้เขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ เขาจะไม่เชื่อในความหวังดีความปรารถนาดี หรือว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณเคยทำดีกับเขามากมายเนี่ย เสียสละเพื่อเขา ทำดีเพื่อเขาเนี่ย ถ้าเขาจะไม่ได้เห็นตรงนั้น คุณก็ไม่ได้แคร์นะ แต่ถามว่าคุณมีความห่วงใยไหมก็มีความห่วงใย คุณอาจจะไปเลยก็ได้คุณมีทางไปของคุณอยู่ คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณมีทุน คุณมีเงิน คุณมีทอง คุณมีทุนของคุณอยู่แล้ว คุณจะไปโดดเดี่ยวฉายเดี่ยวก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่าเคยดีต่อกันมาก่อนเนี่ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับคำถามที่คุณจะมาถาม ที่คุณจะมาถามข้อความด่วนตรงนี้ถึงคุณเนี่ยว่าจริงๆคุณมีข้อความด่วนมาก่อนแล้วนะคะ ที่คุณอยากจะถามไพ่ว่า อาจจะเคลียร์ดีไหมจะเคลียร์ปรับความเข้าใจกันดีไหมแล้วมันจะไปกันต่อได้ไหมกับenergy เนี้ยกับคนเนี้ยหรือคุณควรที่จะตัดหางปล่อยวัดแล้วคุณก็ ไปกับเนี่ยไปกับชีวิตของคุณเลยคุณไม่ต้องสนอะไรเลยเขาจะเข้าใจยังไงก็ปล่อยเขาก็แล้วกันคุณอาจจะทำดีที่สุดแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้คุณน่าจะมีคำถามประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะถ้าอย่างนั้นนะคะถ้า energy นี้พลังงานนี้ตรงกับคุณเนี่ยเรามาดูกัน เราจะมาตอบคำถามเคลียร์ใจให้กับคุณก็แล้วกันเนาะ เราจะต้องตอบคำถามใน2ประเด็นเลยนะข้อความเนี้ย ด่วนถึงคุณที่มีปัญหาตรงนี้เลยนะว่า คุณกับเขาสามารถเคลียร์ใจกันได้ไหมถ้าคุณบอกว่า ลองอยากเคลียร์ดูลองอยากแบบ เหมือนกับ คุยกันคุยกัน ดูอีกสักครั้งหนึ่งจะเคลียร์กันได้ไหมจะไปต่อจะร่วมใช้ชีวิตกันหรือจะร่วมธุรกิจกันหรือจะเป็นเพื่อนกันต่อเนี่ยจะได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ให้ ในแต่ละคลิปก็เหมือนจะมีคำถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะ <laughs> อ่ะ เรามาเปิดไพ่ใบแรกกัน 2 เหรียญ อันนี้คำถามว่าจะไปต่อกันได้ไหมนะคะ ลองดูนะ แล้วคุณก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังในการตัดสินใจของคุณด้วยนะ 7 ไม้เท้า เอามาประกอบกันนะคะ 9 ดาบ โอ้ 10 ดาบกับ 10 ดาบขึ้นมาเลย คุณน่าจะตอบตัวเองได้แล้วนะ ถ้าจะไพ่ขึ้นมาขนาดนี้เนาะ ขออีกหนึ่งใบเนาะ อัศวินเหรียญ จริงๆไพ่ใบนี้ติดขึ้นมาด้วยนะ เราอยากจะรู้ว่าคืออะไร Queen of Pentacles คือ อยากจะบอกว่า ถึงแม้ว่าจะเคลียร์กันได้อะ2เหรียญเคลียร์กันได้ไหม เคลียร์กันได้นะ ถามว่าเคลียร์กันได้ไหมได้ ได้ในระดับหนึ่ง ได้ในระดับที่ว่า มันก็พอไปต่อกันได้ แต่ถามว่าเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิม นะ มันจะไม่รู้สึกเหมือนเดิม ความเป็นเก้าดาบ ความเครียด ความกดดัน หรือปัญหาที่ค้างๆอยู่ในใจเนี่ย มันยังออกมาไม่หมดหรอก มันยังมีปัญหาอีกเยอะลึกๆ เคลียร์กันได้แค่ระดับแบบว่า มันก็เหมือนกับที่เคยรักกันมามากๆ ที่เคยเข้าอกเข้าใจกัน เคยไว้ใจกัน 100% เต็มเนี่ย มันอาจจะเหลือแค่ 20-30% เพราะ 9 ดาบ 10 ดาบขึ้นมาเป็นคำตอบว่า ถ้าไม่ไปต่อได้ก็จะดี ไพ่อันนี้ไพ่ตอบออกมาเลยว่า คุณอะคุณควรไปต่อกับชีวิตของคุณคนเดียวเถอะ คุณไม่ต้องไปเคลียร์อะไรหรอก ทุกอย่างถ้ามันจะจบลงด้วยวิธีแบบไหนก็แล้วแต่ด้วยวิธีการเข้าใจผิดหรือมีคนเข้ามาแทรกกลาง เพราะตอนนี้คนคนนั้นเนี่ยบุคคลคนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ เขากำลังหลง เขากำลังลุ่มหลง เขากำลังแบบไม่ฟังคุณหรอกคุณไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลยตอนนี้เขากำลังหลงเสน่ห์คนที่เป็นบุคคลที่3ที่ก็มาแทรกกลางความสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างคุณกับคนของคุณ นะคะ จริงๆ เขากำลังลุ่มหลงเลยคือคนนั้นเขาพูดอะไรอะไรไง คนของคุณก็เชื่อไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจงมีศักดิ์ศรี นะคะ เชิด แล้วก็แล้วแต่ ฉันก็เหมือนกับตัวของคุณเนาะ คุณเป็นราชินีเหรียญน่ะ คุณไม่อยู่ตรงจุดนี้ คุณก็ดูแลตัวของคุณเองได้อย่างสบายๆ คุณก้าวออกมาเลย คุณไม่ต้องไปสนใจนะคะ ปล่อยให้มันจบไป เพราะว่า เรื่องของตรงนี้มันต้องใช้เวลา พิสูจน์ ใช้เวลาพิสูจน์นี้คุณก็อยากรู้ว่าถ้าไพ่แนะนำบอกว่าคุณออกมาเถอะคุณดูแลตัวเองได้ แล้วหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณอาจจะอยากถามเพิ่มใช่ไหม แล้วหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ส่วนณตรงนั้นน่ะ ส่วนณตรงนั้นน่ะ คือเราอาจจะไม่ไปละลาบละล้วงที่จะไปดูเขาเนาะ เรารู้แค่ว่าปล่อยให้เขาเผชิญโชคชะตาของเขาเอง แน่นอนค่ะ ตอนนี้เขากำลังเจอคนที่แบบเขากำลัง อาจจะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ อาจจะเข้ามาเพื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณแตกแยก คือต้องมองว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์มันจะตามมาเอง อาจจะดีหรือไม่ดี อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาก็แล้วกันนะ แต่เรามาดูชีวิตคุณดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะเรื่องด่วน Six of Swords ใช้เวลาค่ะ ใช้เวลานะคะ เดี๋ยวปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจออยู่กับคนคนนี้สมมติว่าคุณถูก กล่าวหาว่าคุณน่ะเป็นแบบนั้นแบบนี้คุณไม่ดีคุณมีความไม่ซื่อสัตย์หรือคุณถูกใส่ร้ายใดๆก็แล้วแต่ในขณะที่คุณเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นใช่ไหม ทีนี้คุณจะไปแก้ต่างตรงนี้มันไม่ได้นะเวลานี้เพราะว่าเขากำลังลุ่มหลงกันนะคะเขากำลังลุ่มหลงเขากำลังโอ้แบบนะคะชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนกชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกอะไรก็แล้วแต่นะคะ <laughs> ในแบบว่าเขาเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยในตอนนี้ ปัญหานั้นอะปัญหาที่เขาเข้าใจผิดเนี่ยอาจจะยังคงอยู่แต่ สถานการณ์ในชีวิตของคุณคุณต้องรอให้เวลาเนี่ยมันผ่านไปผ่านไปผ่านไป เดี๋ยวความจริงทุกอย่างเนี่ยมันจะปรากฏ แต่คุณอาจจะไปไกลแล้วไงคุณอาจจะไม่ไปสนใจกับ เขาจะคือวันนั้นอะ ถ้าสมมติว่าเขามาเขาเข้าใจคุณถูกต้องแล้วเขาจะมาขอร้องคุณเขาจะมาขอโทษคุณนู่นนี่นั่นให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้คุณต้องเดินหน้าคุณต้องไปสู่หนทางข้างหน้าที่ดีกว่าคุณต้องปล่อยวาง สิ่งตรงนี้ที่คุณถูกเข้าใจผิดเนี่ยคุณแก้ไม่ได้ตอนนี้คุณต้องวางมันเอาไว้ก่อนนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ The World ค่ะเมื่อคุณหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วชีวิตของคุณจะเป็นยังไงคะมีความสุขมีความอิสระ คุณไม่ต้องสนใจแล้วว่าคือพอเราออกมาปุ๊บแล้วเนี่ย เขาจะว่าคุณยังไงอะไรไงเรื่องของเขาเพราะขอให้คุณท่องไว้ว่าณตอนนั้นที่คุณอยู่กับคุณทำดีที่สุดแล้วคุณเป็นควีนครับคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณไปตามเป้าหมายของคุณแล้วคุณจะมีความสุขอิสระชีวิตของคุณจะ complete สมบูรณ์แบบอะไรจะสุขขนาดนี้ 1คุณไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องเครียดคุณไม่ต้องนอนไม่หลับคุณไม่ต้องคิดเยอะคุณไม่ต้องคิดมากแล้วตัดจบไปอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้น toxic ก็คือตัดไปเพราะคุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิตของคุณเลย ไพ่บอกแบบนี้นะ The Hierophant โอ้โห ค่ะ ไปทำบุญ ไปทำทาน ไปสะเดาะเคราะห์ ไปล้างสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ทุกโศกออกไปจากชีวิตได้เลย ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้คุณเนี่ยได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้น บางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะโดนจิตโดนใจให้คุณได้รู้อะไรบางอย่างของคนที่แทงข้างหลังคุณเนี่ยมานานแล้ว พอคุณได้รู้แล้วคุณก็คงจะรู้แล้วว่าคุณจะควรจะทำยังไงกับชีวิตคุณต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะทำให้คุณได้มีสติมากขึ้นทำให้คุณได้รู้ว่าอ๋อบางทีเราก็ไว้ใจเขาไม่ได้ บางทีมันเป็นเรื่องที่รู้สึก ประหลาดใจมากๆว่าคนที่คุณรัก คนที่คุณปรารถนาดีหวังดีมาตลอดเนี่ย บางทีเขาก็คิดไม่ซื่อกับคุณ คุณจะได้รู้ทำไมคุณถึงได้รู้เรื่องนี้ เพราะนี่คือพลังงานของจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าความดีเนี่ยปกป้องคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่จริงใจ แต่คุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ จริงๆคุณคือราชินีเหรียญคุณน่ะ คุณไม่มีเขาอยู่ในชีวิตคุณก็อยู่ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ อย่าลืมไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญทำทานไปสะเดาะเคราะห์ไปล้างสิ่งที่ไม่ดีอะไรออกไปจากชีวิตได้เลย เพราะว่าคุณกำลังจะได้เจอกับความสุข พลังงานดีมากเลยค่ะ เอาจริงๆเลยนะเพื่อนๆ ขอให้คุณไว้วางใจกับการเปิดไพ่ครั้งนี้นะ เพราะเราไม่ได้มานั่งเรียงไพ่กันไว้นะ เราก็เปิดไปตามที่เราenergy ของเราที่เราอยากจะหยิบขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ แล้วเราก็ได้ไพ่ The Empress ด้วย โอ้ ดีงาม ชีวิตของคุณนั้นเมื่อหลุดพ้นจากอุปสรรคตรงนี้ปัญหาตรงนี้ความเป็นเจ็ดดาบของใครบางคนที่ทิ่มแทงคุณที่แบบอิจฉาคุณริษยาคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีเนี่ยมาในคู่ความรักก็มีนะ คนรักเนี่ยเห็นชีวิตเราดีเนี่ย บางทีเขาก็อิจฉาเราก็มี มันมีนะคะ จริงๆมันมีจริงๆบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาคนนี้จะเป็นใครก็แล้วแต่ แต่ขอให้คุณได้รู้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ดั่ง The Empress นะ มีชีวิตที่โอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไงคำว่า The Empress นะ คุณรู้อยู่ความหมายอยู่แล้วว่าคือจักรพรรดินีอ่ะ คุณจะได้พบเจอกับความสมบูรณ์แบบในชีวิตของคุณอ่ะ คือความสุขอ่ะ ความสุขที่แท้จริงอ่ะ จริงๆไหมนั่น ดูนะ Two of Cups คุณจะได้เจอ partner ใหม่ คุณจะได้เจอคู่ หุ้นส่วนใหม่ชีวิตของคุณ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณจริงๆ คู่รักของคุณจริงๆ ที่ทำให้โลกของคุณนั้นสดใสสว่างไสวแล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ เนี่ยเรื่องจริงเลย คุณจะได้เจอใครบางคนที่ศีลเสมอกับคุณ ทำบุญร่วมกันมากับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เขาคนนั้นได้มาพบมาเจอคุณ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของมิตรภาพนะคะ เพื่อนหรือหุ้นส่วนการทำงานหรือแม้กระทั่งชีวิตคู่ได้หมดเลยนะ เราไม่เจาะจงเฉพาะในเรื่องของความรัก ได้หมดเลย คุณจะมีความสุขอย่างแท้จริง นะถ้าใคร มีคำถามตรงนี้นะบอกได้เลยนะว่านี่คือสิ่งที่ไพ่ตอบคุณเนี่ยชัดเจนมากๆอย่าเสียเวลาอยู่ตรงนั้นเลยนะประมาณนี้อะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ไปดูกันต่อนะคะดูกันอีกสักนิดนึงเนาะสัก5ใบนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะหลังจากนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะหลังจากนี้อ่ะ อุ๊ย ไพ่บอกว่า คือการที่คุณเคยอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ย การเงินการทองของคุณเนี่ยมันอาจจะโอเคคุณดูแลตัวของคุณได้เพราะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดที่จะ เขาเรียกว่ายังไงดีอะคือในเรื่องของอนาคตเนาะคุณเป็นคนที่วางแผนทางการเงินดีมากพอคุณหลุดพ้นออกมาเนี่ยคุณจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเอาตัวเองออกมาแล้วคุณจะโชคดีอะเรื่องมันหมายถึงการเงินการทองของคุณด้วยนะ สิ่งที่คุณเดินออกมาตรงจุดเนี้ยถ้าเป็นหุ้นส่วนหรือถ้าเป็นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สมมติว่าคุณทำงาน 100% ใช่ไหมคุณทำงาน 100% แต่มันอาจจะมีการจัดสรรปันส่วนคุณอาจจะ มีได้รับส่วนแบ่งมาประมาณ 50% แบบเนี้ย 50% แต่คุณก็บริหารการเงินของคุณได้ดีแต่พอคุณเดินออกมาตรงจุดนี้แล้วเนี่ยคุณยังเก็บ 50% ของคุณเนี่ยไว้ได้อย่างดีมากที่จะบริหารการเงินการทองของคุณแต่ไพ่ใบนี้มันคือไพ่5เหรียญหมายความว่าคุณจะหลุดพ้นจาก 50% ของคุณนะคุณจะได้รับผลประโยชน์ของคุณในแบบ 100% คุณจะมีเงินเหลือเก็บเป็นก้อนใหญ่เลย หลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะคือการเงินของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นเบี้ยหัวแตกมันอาจจะกระจัดกระจายนะคะเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้คือมันเหมือนกับว่ามันมีปัญหาในเรื่องของเจ็ดดาบก็คือการทุจริตเกิดขึ้น แต่คุณออกมาเป็นตัวของตัวเองปุ๊บนะคะออกมาแบบได้เจอพลังงานที่ดีๆเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยมันโดดเด่นมากๆเลย เราขอทายแบบนี้นะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะไพ่ตรงนี้คือดีเลิศคือดีเลิศหมดเลยแต่ถ้าสมมุติว่า พลังงานอันนี้ไพ่5เหรียญเนี่ยคือจริงๆความเราจะต้องแปลแบบนี้นะความหมายตรงๆของมันเนี่ยคือติดขัดในเรื่องของการเงินการทองแต่ถ้าเราดูจากพลังงานตรงนี้ว่าเฮ้ยมันดีขนาดนี้เนี่ยราชินีเหรียญเนี่ยคุณอาจจะเหลือเงินมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากก่อนหน้านั้นที่คุณต้องพยายามแบบบริหารการเงินของคุณให้ดีที่สุดแต่พอมันมีการทุจริตเกิดขึ้นคุณก็จะได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกไหมคะคือหมายถึงคุณได้หลุดพ้นจากพลังงานตรงนั้นแล้ว เพราะไพ่ขึ้นมาดีมาก สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ โห อันนี้ต้องบอกเลยนะว่า energy ของคุณก่อนหน้านี้เนี่ย อันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ แต่ก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันเนี้ยที่คุณเข้ามาถามไพ่เนี่ย สิ่งที่คุณเจออยู่คืออะไรรู้ไหมคะ มันเหมือนกับคุณถูกปิดหูปิดตา เหมือนถูกบีบบังคับให้อยู่กับปัญหาแล้วก็อุปสรรค ทั้งที่คุณเองก็คุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แล้วคุณก็ไม่ได้ก่อมันขึ้นมา แต่คุณกำลังถูก เอาดาบเนี่ยมาวางล้อมรอบคุณ ให้คุณเนี่ยไม่มีทางออก เหมือนอยากจะบีบให้คุณเนี่ยออกไปจากตรงจุดนี้ อันนี้มันเป็นไปได้เลย เพราะถูกคำว่าถูกปิดหูปิดตาคือมันเหมือนกับว่า มันมีใครบางคนเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นนะคะ จ้องทำร้ายคุณอยู่โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ แต่คุณเป็นคนที่คิดดีไง หวังดีปรารถนาดีกับผู้อื่น แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอเนี่ยคือคุณยืนอยู่ตรงนี้ของคุณดีๆ แต่ปัญหาเนี่ยมันเข้ามาหาคุณในแบบที่คุณเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเคลียร์ให้คุณได้รู้นะคะ ไพ่สามเหรียญเนี่ยมันหมายถึงปัญหาในเรื่องของการเงินการทองที่เข้ามา คือบางครั้งเนี่ยในผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าถ้าคุณไม่อยู่ตรงจุดนี้ เขาอาจจะ ภาวะทางการเงินของเขาอาจจะคล่องตัวขึ้นบางทีเนี่ยอาจจะ คือบางทีเนี่ยคุณอยู่ใน partner ของคุณเนี่ยคุณอาจจะแบ่งแบบ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะมี3คนก็ได้นะ3คนที่แบ่งเป็น3ส่วน แต่ถ้าคุณเนี่ยออกมาส่วนหนึ่งใช่ไหม เขาก็จะมีส่วนแบ่งที่เพิ่มมากขึ้น แต่คุณไม่ต้องกังวลนะ เพราะคุณพอคุณหลุดออกมาแล้วเนี่ย โอ้โหชีวิตของคุณดีมาก ดีมากๆเลยเนาะ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า7ดาบคืออะไร คุณถูกหักหลังมา คุณถูกยัดเยียดปัญหา เนี่ย ให้คุณเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เพราะผลประโยชน์ ในเรื่องของผลประโยชน์ เนี่ย คุณอาจจะแขวนตัวของคุณนั้น พยายามที่จะแก้ปัญหา พยายามที่จะเคลียร์ พยายามที่จะเหมือนกับพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกิดจากคุณนะ คุณไม่ได้ทำอะไรในแบบที่ตรง ในแบบที่เขากล่าวหา ในแบบที่เขาสงสัย ซึ่งเขาสร้างสถานการณ์เนี่ยให้คุณเป็นแบบที่เขาอยากให้คุณเป็น แล้วให้คุณคิดแบบนั้น มันคือแผนของเขา ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ เราไม่ได้มาใส่ร้ายป้ายสีใครนะ เพียงแต่ว่าเราก็มาอ่านให้คุณได้รู้เท่านั้นเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณตามที่ไพ่บอกเรา ตามที่คุณมีเรื่องด่วนที่อยากจะถามไพ่นี่แหละ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสถานการณ์นี้ตรงกับคุณอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ คุณจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน จากสิ่งที่คุณกำลังจะพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ แล้วไพ่แค่บอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์เลยเดี๋ยวเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันจะพิสูจน์ให้เห็นเองแหละว่า อะไรมันคืออะไร เท่านั้นเองใช้เวลาคุณไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะ ปล่อยวางตัดเขาเรียกว่าตัดหางปล่อยวัดเอาตัวเองออกมาเลย เพราะว่า เนี่ยขอให้คุณได้รู้ว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเส้นทางใหม่ๆของคุณเนี่ย มันดีเลิศมันดีเลิศดีงามมากๆเลยนะคะ The Magician ไพ่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันก็เหมือนมีคุณเองก็มีเซนส์จริงๆคุณก็มีเซนส์เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะแค่มองไม่ออกนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรคือคุณไว้ใจไงคุณก็ไม่คิดว่า partner ของคุณคนที่คุณไว้วางใจเนี่ยจะมาทำอะไรลับหลังกับคุณแบบนี้ แต่คุณขอให้คุณได้รู้ตัวว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็แล้วแต่ในตอนนี้ณ ตรงนี้เลยเนี่ยขอให้คุณได้มั่นใจในตัวของคุณเองขอให้คุณได้รู้ว่าคุณคือคนที่เก่งที่สุดบริหารงานเก่งที่สุดเป็นคนที่สร้างผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดถ้าไม่มีคุณเนี่ยคุณคือ The Magician นะถ้าไม่มีคุณเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าณตรงจุดนี้จะยังไงก็แล้วแต่เราจะไม่พูดในทิศทางที่ไม่ดีนะให้ผลลัพธ์นั้นมันเกิดขึ้นเองหลังจากนี้ไม่เกิน6เดือน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะปรากฏว่ามันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะคะเดี๋ยวคุณจะได้เห็นเพราะคุณนั้นเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีปัญญาไหวพริบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันตรงนี้ที่มันประสบความสำเร็จได้นะเกิดจากคุณเนี่ย เกิดจากคุณเนี่ยแบบ เกิดจากสมองของคุณปัญญาของคุณซึ่งเขาเองก็อาจจะพวกเขาเองเนี่ยอาจจะมีความลืมไปไงว่าเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเพราะคุณนะแต่พวกเขาเองเนี่ยอาจจะมองแค่ในเรื่องของผลประโยชน์ที่เข้ามาถ้าตัดคุณออกไปแล้วพวกเขาได้กันเองแบบเนี้ยมันก็ดีถูกไหมคะอันนี้ถ้าเป็นในมุมมองของผลประโยชน์นะแต่ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักนะคะคือก็ต้องบอกว่าอาจจะมีคนเข้ามาแทรกแซงแล้วก็อาจจะ เดี๋ยวพอคุณออกมาจากตรงนี้แล้วอาจจะต้องมีการแบ่งสินสมรสกันไหมอะไรไหมก็แล้วแต่เขาก็อาจจะอยากได้เงินได้ทองในส่วนที่แบ่งกับคุณแล้วเขาก็ไปเสวยสุขอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ถ้าคนคนหนึ่งเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์คุณคิดว่า จะไปได้ไกลไหมล่ะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วคุณก็ต้องไปคิดเอาเองแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ตรงจุดนี้ คุณได้รับคำตอบแล้วแน่นอนชัดเจนมากๆนะคะแล้วนี่ก็คือเรื่องราวและข้อความด่วนพิเศษมากๆถึงคุณค่ะนะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดเราก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ